อยากทำแกงส้มมาจ้า
ก่อนจะซื้อเต้นให้ดูหน่อยได้ไหม
อะไรนะฮะ ได้นะผมเต้นได้นะ
เราทำได้หมดเลยนะ
เดี๋ยว ทำไมไม่เอาตัวสดๆอ่ะ
ไม่เอา
ก็ถ้าปลาที่เขายังไม่ตายก็จะว่าเขาสดไง แต่นี่ที่ตายแล้วก็ไม่รู้ว่าตายมานานแค่ไหนแล้ว
แหมปกติซื้อที่ซุปเปอร์ ตายเป็นเดือนเดือนยังกินเลย โบอยากจะกินปลาที่แบบเพิ่งตายกินเลย
ปังตอนี่ยังมีที่ว่างๆไหมฮะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
อุ้ยทำไมมาเยอะจังเลย
วันนี้เราจะทำเมนูอะไรคะพี่มี่เห็นบอกจะทำกับข้าว
วันนี้นะคะเราจะทำกับข้าวนะคะ อีฉันก็อยากจะทำแกงส้ม เพราะว่าไม่เคยทำมาก่อน
แล้วตอนนี้คุณซีศิวัฒน์ตื่นหรือยังคะ
แกงส้ม ยังไม่ตื่น เขายังไม่รู้ว่าเราจะไปไหนบ้างวันนี้ ปกติเวลาเราไปซื้ออะไรเนี่ย เราจะไปที่ซูเปอร์แบบในห้าง เพราะว่าไม่ชอบเดินอะไรร้อนๆ พี่ซีเขาจะไม่ชอบทำอะไรแบบนี้ แต่วันนี้คืออยากจะไปตลาด เพราะว่า ก็ไม่เคยไปอ่ะ <laughs> ไม่เคยไปทั้งคู่เลยด้วย น่าจะมีปัญหากันอยู่ใช้ได้เลย เดี๋ยวลองดูค่ะ พี่ซีเนี่ยเวลานอนปกติ คือเวลาคนจะปลุกเขาอะต้องค่อยๆแบบ คุณซีพี่ซีคะถ้ามาแบบว่าซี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 เขาฉากเขาจะแบบหงุดหงิดมากอะไรเงี้ย แต่เวลามี่นอนตื่นสายกว่าเขาอะเขาจะชอบเข้ามาในห้องแล้วก็ร้องเพลงบ้าอะไรอะอะไรอะบ้าสิมันระยะอะไรเงี้ยเราก็ตะโกนใส่หูอะเขาเคยได้ยินเขาปะเขาชอบเป็นแบบนี้ เดี๋ยววันเนี้ยมี่จะขึ้นไปปลุกเขาแบบนี้ <laughs> โดนด่าแน่ๆ ตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ อีฉันสวยแล้ว เดี๋ยวจะขึ้นไปปลุกพี่ซี ซึ่งคือเสี่ยงชีวิตมากเลยพูดเลย คือเขาเป็นคนน่ากลัว นี่ไม่เคยปลุกเขาเลยแบบนี้เลย
ว่าจะปลุกยังไงนะ
บ้าเดี๋ยวเขาได้ยิน ถ้าขึ้นไปแล้วทำอะไรอยู่ทำไงวะ นี่กลัวจริงๆนะเนี่ย บ้า บ้าสิมันเลยอะ ตื่นได้แล้วกูกลัว
เมื่อกี้รู้ว่าฉี่
ฉี่กับลาด ตื่นแล้วทักทายทุกคนค่ะ
Now you see me
นายซีเม ตื่นมีอะไรอยู่ข้างใน แล้วแต่งหน้าเสร็จแล้วด้วย
มาไปมาไปมา นี่ทำไมโอ้โหทำไมคนเยอะจังเลยอ่ะ ทำไมจะทำอะไรอ่ะวันนี้
วันนี้นะคะเราจะทำกับข้าวกันเราจะไปซื้อ
อ๋อนี่แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำไมนะทำอะไรนะ
วันนี้เราจะทำอาหารด้วยกันต้องไปซื้อกับข้าวซึ่งเราจะไม่ไปซูเปอร์เหมือนทุกครั้งที่เราไปวันนี้เราจะไปตลาด
อ่าฮะ ไม่เคยเดินตลาดเลยตั้งแต่เกิดมาทั้งชีวิตเนี่ย
โอ้คุณหนูโอ้คุณหนู
นี่สรุปก็คือเดี๋ยวจะออกไปช้อปปิ้งกันจะทำกับข้าว
ใช่ไปตลาด
ทำอะไรเมนูอะไร
วันนี้นะคะเราจะทำแกงส้มค่ะ
เคยทำที่ไหนแกงส้มทำเป็นเหรอ
ไม่เคยทำเหมือนกันไงข้าวผัด
แล้วรู้ไหมเนี่ยว่าต้องซื้ออะไรบ้างรู้ไหม
ไม่ค่อยรู้เหมือนกัน
เอ้า อ่ะ
แต่งตัวค่ะแต่งตัว
ไป นี่ใส่เกงในอยู่จริงๆนะเนี่ยเดินอย่างนี้แหละเดินอย่างนี้เลย
ทุเรศชิบหาย
เดินอย่างนี้เลย
ทุเรศชิบหาย
นี่เดี๋ยวพามาดูนี่เดี๋ยวพามาดูผมพามาดูอะไรสวัสดีค่ะ
เราไปไหนอะ เฮ้ยห้องเละปะวะ
EP 1ผมบอกว่า ภรรยาเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบเติมของในช่องว่างใช่ไหมเดี๋ยวผมให้ดูเล่นเนี่ยเดินมานี่เดินมานี่
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ยังไม่ได้ดูบ้านเลย
เดินมานี่เดินมานี่เดินมานี่ เดินมานี่เดินมานี่ คือ moment อ่ะมานี่มานี่นี่มาเดินมานี่ แล้วหันไปทางนี้แล้วดูตรงนี้ดูตรงนี้ อ่ะ ตั้งเพื่ออะไร ตั้งทำไมตั้งเพื่ออะไร จากเดิมเนี่ยตรงนี้มันจะเป็น แบบอะไรที่มันโล่งๆสบายๆอ่ะดู
เดี๋ยวกูเก็บก่อน
ตู้ก็มีให้ใส่อ้าวเก็บทำไมอ่ะ เก็บทำไม เห็นไหม
เมื่อคืนรีบ
ไม่เหมือนกันต่อหน้ากล้องอะไรเนี่ยผมพูดถูกไหมล่ะตั้งทำไมผมก็ขี้เกียจจะบ่นอ่ะดูอันนี้มานี่มานี่อันนี้
แล้วมาแปะตรงนี้ ไม่ไม่เอา
นี่ นี่อ่ะดู กูจะเปิดตู้ เสื้อสูท จะต้องโอ้โหแม่งคือ โอ้โหเบียดเสียดกว่าจะเอาสูทของตัวเอง ย้ายของนางไม่ได้ด้วยนะ แล้วเข้าใจบ้างแบบ มานี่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  มานี่
แม่
อันนี้คืออะไร
อะไร
ทำไมเปิดร้านขายเสื้อเหรอหรือว่าอะไรฮะเปิดร้านขายเสื้อเหรอ
ใช่
บอกแล้วคือเนี่ยคือขี้เกียจจะพูด
มันล้นออกมาจากโต๊ะ
โอ้โห
มันล้นออกมาไม่บางทีเราอย่าประจานเขาแบบนี้
แม่งเอ้ย สนุกจริงเว้ย
ไปพร้อมไหมคะ
พร้อมเฮ้ยเดี๋ยวขอกินกาแฟก่อนดิแป๊บนึงได้ปะ
นี่ได้เดี๋ยวเลือกแก้วก่อนเลือกแก้วก่อนเลือกแก้วก่อน
ซีคาเฟ่ครับ
ไม่จะกินอเมริกาโน่หรือคาปูชิโน่หรือจะกินอะไรนี่มีหลายอย่างว้า
เขากินอเมริกาโน่
ว อันนี้ mellow เอาแบบเข้มๆใช่ไหม
แต่ว่าอีคนยากๆนู่นหรืออีคนนู้นนู่น แต่หลังๆก็ไม่ค่อยอยากจะให้เขากินหวานๆแล้วนะคือเขาจะชอบกินคาราเมลมัคคิอาโต้อะไรอย่างเงี้ย นี่พูดขนาดนี้นี่ Starbucks ต้องมาแล้วนะ Starbucks ต้องมาแล้วนะรู้เปล่าแต่นี่ต้องขอบคุณเขานะเพราะว่าเขาส่งมาให้เราจริงๆ
ไหนลองหันซ้อมหันมาขอบคุณสปอนเซอร์หน่อย
ต้องถ้าขอบคุณสปอนเซอร์เหรอครับ ขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านใดก็ตามที่กำลังคิดอยู่หรือกำลังจะแบบอะไรก็ตามนะฮะเรายินดีที่จะสนับสนุนสินค้าของท่านอย่างดีเยี่ยมนะฮะไม่ได้เห็นแก่เงินนะครับแต่กำลังสร้างครอบครัวนะครับผม
ไปไหนอะ ไปกินกาแฟต้องกินกาแฟเขาก็ต้องเป็นคนที่กินกาแฟแล้วก็ดูปลาทั้งที่เรารีบ เขาก็ยังสามารถที่จะนั่งดูปลาได้
นี่นั่งเลยครับนั่งเลยฮะ นั่งใช่ฮะโซฟาไม่ให้นั่งครับไม่นั่งพื้นนะฮะ
ทำไมไม่นั่งโซฟาล่ะ
ทุกเช้าเนี่ย ตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่ที่ผมแบบชอบมากอะ ปลาคาร์ฟอะมันก็ คือความเจ๋งของเขาอะคือไม่เคยคิดเลยนะว่าตัวเองจะแบบมาสนใจอะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคือดูมันว่ายธรรมดากินนู่นกินนั่นกินนี่ไม่รู้ดูทำไมมันเป็น moment ที่แบบชิลมากเลยแล้วผมก็นั่งกินกาแฟเนี่ยอยู่อย่างนี้แล้วก็นั่งดูมันว่ายไปว่ายมาก่อนหน้านี้นะเต็มบ่อเลยนะ
ตอนที่เราตกลงกันอะคือต่างคนไม่เคยเลี้ยงปลาคาร์ฟมาก่อนเราก็เลยบอกว่าเอ้ยเราซื้อปลาคาร์ฟที่แบบไม่ต้องตัวแพงมากเพราะว่ากลัวตาย ก็แบบตัวละแบบ500 1,000อะไรเงี้ยแต่เอาเยอะๆๆๆเขาก็ไปหาพี่วิลลี่ ซึ่งพี่วิลลี่เขาก็ตัวแบบโอ้โห ซึ่งมี่เคยไปถ่ายรายการก็รู้ว่าแบบตัวเป็นหมื่นอะ ซึ่งเขาเนี่ยไปซื้อวันที่มี่ไม่ไปแล้วกลับมาเขาก็ได้9ตัวหรือ12ได้12ตัว นี่ก็เฮ้ยซื้อมาเยอะขนาดเนี้ยเท่าไหร่เนี่ยเขาก็แบบไม่เท่าไหร่หรอกพี่วิลลี่อ่ะให้เขาในราคาที่แบบครึ่งหนึ่ง นี่ก็เท่าไหร่สูงสุดเท่าไหร่เขาก็แบบ 2-3 หมื่น แล้วมันมีอยู่เนี่ยที่ผ่านมาปลาป่วยแล้วก็คือตายไปตัวหนึ่งตายไป2ตัวเขาก็นั่ง นี่ก็แบบว่าทำไมต้องแบบอะไรขนาดนั้นใช่ไหมก็คือมันมาโป๊ตรงที่แบบเขาเศร้าเหลือเกินเราก็แบบโอเคไม่เป็นไรหรอกก็เดี๋ยวซื้อใหม่เขาก็เงียบนี่ทำไมเงียบจังเลยก็ไม่เท่าไหร่หรอกก็ไม่เป็นไรหรอกก็โอเคยอมว่าแบบโอเค10,000 20,000ยอมนี่ก็ยอมแล้วนะเขาก็แบบโอ๊ย10,000 20,000อะไรละ80,000แล้วเขาก็ทำหน้าเองว่าแบบเหมือนเขาหลุดเองอะแล้วมี่ก็หันไป นี่ตัวเท่าไหร่นะ
นั่นแหละตามนั้น แต่ก็คงแบบไม่คิดจะซื้อเพิ่มแล้วนะ เพราะสงสารเขาอะ
สงสารเขาตายหรือว่าสงสาร
สงสารกูตัวกูเองนะ <laughs>
โอเคไปเราพร้อมแล้วค่ะ
ขออีกหนึ่งจิบ ลูกพ่อ
ลุกได้แล้วไปได้แล้วไปตลาดได้แล้ว
ได้เดี๋ยวไปเลยใช่ไหม พี่ขอไปขี้แป๊บนึงได้ป่าวพี่ กินกาแฟแล้วมันปวดขี้ว่ะ
กูบอกให้ไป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 มึงก็ไม่ไป
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวมันไปตรงนู้นเดี๋ยวแม่งลำบาก
บอกไป
เออ
ไปไหนอีก
แป๊บเดียว
ไปไหน เขาไปไหนอะ เขาไปไหนอะพี่โอ เห็นไหมเห็นไหมไม่ขี้บอกแล้วไม่ขี้โอ๊ย วันนี้ผักรวม นี่ไงเห็นไหมต้องตำให้มันแบบว่าเข้ากันแบบนี้
อ่าฮะ
เห็นไหมง่าย
ใช่ดูอะง่ายทำง่ายเปล่า ใกล้บ้านไม่ได้ไกลเลย แต่ใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงมาเนี่ย รถติดชิบหาย
มีจุดคัดกรอง
อ๋อเออเฮ้ยดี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 จะเข้าตลาดเนาะมันก็ต้องอย่างนี้แหละ
เฮ้ยดีมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอุ้ยดีจังเลย
โอ้มีจุดคัดกรองด้วยอ่ะขอบคุณครับ ฮะไปซื้อพวกอาหารสดอะไรไปทางไหนครับ
ด้านนี้เลยค่ะ
อ๋อตรงไปเลยเนาะ
ค่ะเชิญค่ะ
ไปด้านนี้เลยค่ะ ทั้งหมดนี้ละค่ะ
ครับ เราก็จะซื้อเครื่องแกงก่อนแล้วก็จะ
เครื่องแกง
ซื้อปลาใช่ไหมปลานิล
ซื้อปลาซื้อกุ้งแล้วก็ผักต่างๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
หนูอยากได้ หัวไชเท้า
ฮะ
Yeah
หล่อกว่าตัวจริงเหรอครับแต่นี้ตัวจริงนะฮะ งงหล่อกว่าตัวจริง
อันนี้เลยไหม
โอ้ยนี่ดอกแครแล้ว
นี่ไง
เออนี่ประมาณนี้เลย
แล้วเดี๋ยวนะถามพี่เขาด้วยเวลารูดนะคือรูดอย่างนี้ใช่ไหม
รูดใช่ค่ะใช่ค่ะประมาณนี้ประมาณนี้ได้
แต่เราบอกพี่ซีว่าให้รูดแบบนี้ให้โดนน้ำ
เออ เอามีดมาแทงเลยดีกว่ามั้ง
โอเค เอาแค่นี้ค่ะ
เอาแค่นี้นะครับ มา
ครบยังผักอ่ะยัง
โอเคผักครบแล้ว
ไม่จริงๆผักอะครบแล้ว
มีอะไรมั่งเนี่ย
นี่ก็มีนี่ไงหัวไชเท้า
มีหัวไชเท้า ดอกแคร
มีชะอมแล้วก็ดอกแครเออ
เครื่องแกงเครื่องแกง
นี่ไปทางนู้นมาทางนู้นมาทางนู้นไปทางนู้น
ได้ค่ะขอบคุณค่ะได้ค่ะเฟรชนะคะพี่
โอ้ยดีจังเลยอะ ทีนี้จะซื้อเครื่องแกงซื้อตรงไหน โอเคไปมาคุณ
เธออย่าเดินเร็วสิ
เอ๊ะเรามีน้ำปลามีอะไรเปล่าที่บ้านอ่ะ มีไหม มีชัวร์เปล่าน้ำปลาต้องใช้นะ
มี มะขามเปียก
เออ
มะขามเปียกมีไหมจ๊ะอันนี้เหรออ๋อแล้วเราต้องไปคั้นเองเหรอโอเคเอาลองดู เอาจ่ายตังค์ เงินทอนพอดีอยู่นี่
จ้าขอบคุณมากครับผม ครับขอบคุณมากครับ
จ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใช่ฮะ
ตัวจริงตัวจริงหล่อไหมแม่
ตัวจริงขาวฮะ
สามีหล่อสามี
เมียไม่ค่อยให้ออกจากบ้านนะตัวเลยขาวครับเดี๋ยวนี้
ออกไปทำงานพอกลับบ้าน
เอ
เอาเครื่องแกงค่ะ
อยากทำแกงส้มมาจ้า
ก่อนจะซื้อเต้นให้ดูหน่อยได้ไหมอ่ะ
อะไรนะฮะ
ก่อนจะซื้อเต้นให้หนูดูก่อนได้ไหมอ่ะ
อะไรนะ คุณคือแม่ค้าคนแรกในชีวิตผมเลยนะ ก่อนจะซื้อ
เห็นชอบเต้น
เต้นอะไรอะจ๊ะ
กระเด้ากระเด้าอะเหรอ
ได้นะผมเต้นได้นะเต้นแล้วให้ของฟรีป่ะล่ะ
เงินอยู่นี่เงินอยู่นี่
ทำไมนึกนานจัง
เราทำได้หมดเลยนะ
พอแล้วมั้ง
ขอบคุณค่ะ
พอใจไหมฮะ ทีนี้เรื่องเนี้ย จะทำแกงส้มอะครับ
เอาแค่นี้เหรอ
แค่นี้ก็พอแล้ว
โอเคโอเค
หม้อหนึ่งนี่ก็
ถามเฉยๆ
จะช่วยอะไรขนาดนั้น จะทำแกงส้มอะครับใส่กุ้งอะไรดี
พรุ่งนี้แหละค่ะแต่ชอบไซส์ไหนล่ะคะขนาด
ใจยิ่งใหญ่ใจยิ่งใหญ่เอากี่ตัว
นี่คุณจะซื้อไปขายเลยไปทำอะไรเนี่ย
มีหลายคนมีหลายคน ก็มื้ออื่นมี
อ่ะโอเค
แบบเป็นๆเลยอะเนาะ อ๋อจำนี่จำนี่ เนี่ยเหรอ
ตกใจอะไรเนี่ย
ปลานิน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 
ไปซื้อปลานินปลานินปลานินนี่เฮ้ยตรงนี้แหละ
ปลานินน่าจะอ๋อปลานิน40 45
ไปทำแกงส้มนี้เอาตัวไหนดีจ๊ะ
ปลาทับทิมเหรอ
โหนี่ตัวเบิ่มเลยนะนี่ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ เดี๋ยว ทำไมไม่เอาตัวสดๆอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
ก็ถ้าปลาที่เขายังไม่ตายก็จะว่าเขาสดไง อันนี้ที่ตายแล้วก็ไม่รู้ว่าตายมานานแค่ไหนแล้ว
แหมปกติซื้อที่ซุปเปอร์ ตายเป็นเดือนเดือนยังกินเลย โบอยากจะกินปลาที่แบบเพิ่งตายกินเลย
ปังตอนี่ยังมีที่ว่างๆไหมฮะ ผมจะได้สับ
หนักปะ
ขอบคุณมากครับ เฮ้ยครบแล้วนะตอนนี้งั้นไปลุยเลยไหมเดี๋ยวไม่ทันได้กินอ่ะ
ลุยลุยลุย ไปเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเราจะทำสำเร็จไหม
ลองดูนะ นี่คือของครบแล้วนะนี่ของครบแล้วนะ
กลับแล้วจ้ะ
ไปกลับรถเลย
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
โชคดีครับผมสวัสดีฮะเฮ้ยอะไรอ่ะ
go go go
อุ้ยตายไทยอินเหรอ
ใส่
โอ้โกกูนะฮะลูกค้าต้องเข้าแล้ว
สเปรย์สเปรย์
มื้อนี้รับรองเห็นแววแล้วดูท่าทางนะมีการช่วยเหลือจากแม่คงแม่ค้าคนในตลาดเนี่ยรับรองว่าบอกเลยว่าทำเสร็จนะหมดแน่นอน
กินหมดเลย
ทิ้งหมดอะ ทิ้งหมด